นี่คือบริเวณคลองท่าหลวงนะครับในอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
เรือเรือกำลังเรือกำลังลากไอ้ไอ้นะเรือกำลังลาก
ลงบิ๊กแบ็กนะฮะ ก็ก็จะตอกตอกกันตรงตลิ่งก่อนริมตลิ่งนะฮะ
กันแนวตลิ่ง
กันแนวตลิ่งที่มันที่มันขาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูพื้นที่ที่ที่ขาด นะเพราะว่าน้ำเอ่อน้ำมาจากเนินกลุ่มจากบางกระทุ่มนะครับจาก พิษณุโลกนะครับพอเข้ามาคลองท่าหลวงเนี่ยคลองท่าหลวงนี่มันจะยาวไป เอ่อจนถึงเขตตำบลท่าหลวงแล้วก็มีประตูประตูท่าหลวงนะฮะประตูน้ำประตูที่สะพานดำที่ประตูท่าหลวง แล้วแล้วก็น้ำตอนนี้น้ำก็เริ่มทรงแล้วก็ยุบยุบเลยบ้างแล้วจากตรงนี้นะฮะ แต่ว่า ปัญหาอยู่ที่ว่า คันคันคลองที่แตกไว้เนี่ยมันลึกประมาณสักสองเมตรกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนนี้นะครับชาวบ้านกำลังขนไม้ยูคานะครับเพื่อจะไปจุดที่เกิดเหตุตรงที่คันคลองแตกนะครับ ต้องขนไม้ยูคาใส่เรือไปนะครับ เพื่อไปจุดที่จุดเกิดเหตุห่างจากตรงนี้ประมาณสักสองสามร้อยเมตรครับ ตรงนี้นะครับชาวบ้านต้องขนไม้ยูคามาเพื่อจะทำแนวกันตลิ่งพัง
เฮ้ย
มัดเลย
มัดแล้วครับนาย เล่น เล่นเอาไปขึ้นทั้งสองสามลำกันแล้วค่อยขึ้น
จะทำสะพานข้ามไปเพื่อจะได้ทำงานได้
ตายจับหลักจับอะไรไง กดท้ายไปนะ จับหัวเชือกไว้
ดึงเชือกไปเอาไปอยู่วะ
พี่พี่เอาเอาลงทางเหนือน้ำนู้น
ได้แล้วนะดึงดึงดึงหลายคน
เออถึงแล้วถึงแล้วเอา
นี่คือสภาพน้ำที่แตกจากคันคลองท่าหลวงนะครับน้ำรับมาจากเขตพิษณุโลกเข้ามาที่ตำบลป่ามะคาบ นะครับแตกเข้านาคันคลองที่แตกนะครับ คลองนี้ชื่อว่าคลองท่าหลวงนะครับอยู่ในเขตตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ชาวบ้านนะครับก็ต้องขนไม้ไผ่กันด้วยความลำบากยากเย็น แต่ด้วยพลังสาม
แล้วก็เดี๋ยวบิ๊กไบค์มาวางเลย
ตอนนี้เนี่ย
ไปแล้วครับหนึ่งคน นี่มีชาวบ้านนะครับ ติด อยู่ในน้ำกำลังจะหาวิธีมาขึ้นบก
เออตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้ก่อนก็ได้เออเนี่ยตรงตีนเนี่ย
ตกน้ำไปนะครับนะ
ไม่ดีหรอกเราต้องไปนี้ไป
นี่คือการทำงานนะครับโดยการใช้ไม้ยูคาปักเป็นแนวแล้วจะเอาบิ๊กแท็กใส่เข้าไป นี่เอาทรายมานะครับ เพื่อจะมาใส่ในถุงบิ๊กแบ็ค นะครับนายอำเภอคนใส่หมวกเนี่ยครับ ตักทรายใส่ถุงบิ๊กแพ็ค
ลุยเป็นตัวอย่างหน่อย อ้าว
ไอ้ไอ้ที่ร้อยยี่สิบรู้ตัวกิน
นี่คือคลองท่าหลวงนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มไปหมดแล้วนะครับ นี่คือคลองท่าหลวงนะครับ เขตตำบลป่ามะคาบคลองแตกนะครับ
ขอเห็นมุมดีๆเดี๋ยว
รถแมคโครนะครับ ที่ใช้บรรทุก บิ๊กแพ็ค นี่คือการขนบิ๊กแพ็คนะครับ เพื่อเอาไปทำแนวคัน ต้องขนบิ๊กแพ็คใส่เรือไปนะครับ เพราะว่าตลิ่งที่แตกมันอยู่ฟากนู้นแล้วรถไปไม่ได้ ก็ขนไปทีละลูกสองลูกเนี้ยนะครับ ไม่รู้จะทันพระอาทิตย์ตกดินวันนี้เปล่า